วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันแม่ของสหรัฐอเมริกา พระคุณของแม่นั้นมีมากมายดังที่ท่านสุนทรภู่ได้ประพันธ์เอาไว้ว่า แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก ใครอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือน ร้างแม่ก็แต่กาย แม่แม้ว่าจะจากลูกไป แต่ว่าจากไปแต่กาย แต่ใจนั้นก็ยังเป็นห่วงลูกเสมอ ความรักของแม่เป็นความรักแท้ เป็นความรักที่จีรังยั่งยืน และก็แม่ก็เป็นพระในบ้านที่ลูกต้องให้ความเคารพ ดังที่บทประพันธ์ที่ได้ประพันธ์เอาไว้ว่า แม่คือพระในบ้าน รักใดเล่าเท่ารักแท้ที่แม่รัก ผูกสมัครรักมั่นมิหวั่นไหว ห่วงใดเล่าเท่าห่วงดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครา ยามลูกขื่นแม่ขมตรมหลายเท่า ยามลูกเศร้าแม่โศกวิโยคกว่า ยามลูกหายแม่ห่วงคอยดวงตา ยามลูกมาแม่หมดลดห่วงใย ความเอื้ออาทรที่แม่มีต่อลูกนั้นมีมากมายเหลือที่จะพรรณนา ดังที่บทประพันธ์บทหนึ่งซึ่งกินใจและมีความหมายที่พรรณนาถึงพระคุณของแม่เอาไว้ว่า จะเอาโลกมาทำปากกา จะเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ นี่ก็ให้เห็นถึงพระคุณของพ่อแม่ว่ามีความหมายมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นลูกทุกคนควรที่จะเร่งรีบตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ด้วยการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ตอบแทนพระคุณของแม่ที่มีต่อบุตรสุดหัวใจ